หลังจากไอ้ตัดกิ่งบักขามเสร็จแล้วครับแบบเมื่อยเพลียครับ นี่ หาแนวแก้เมื่อย เห็นบ่ครับ บักเฟือง ใครอยากได้มาเอาเด้อ ต้นดนครับจังสิกินเทื่อนึง กินบ่หลายดอก เพราะว่ามันกินหลายก็บ่ดีเฟือง จิ้มน้ำพริก แก้เมื่อยครับ ปลูกไว้อยู่เรือนนะครับ บักฮุ่งก็บ่เป็นหน่วยนำเขาเลย เบิ่งนะ หน่วยน้อยๆหนึ่งบ่ใหญ่ <laughs> ปลูกหยังก็บ่ใหญ่กันเขา นี่ จิ้มพริกเกลือคือสิส่วง คือสิส่วงหายง่วงครับ <coughs> เสร็จข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังก็เฮ็ดแล้วตัดแล้ว เหลือแต่ตรงข้างนี่ครับ มันสูงอยู่เลยครับ แต่มีเวลาหมดมื้อ <laughs> ค่อยเฮ็ดไปครับ มันเมื่อย ทำไปเรื่อยๆ นี่ อุปกรณ์ เห็นบ่ครับ ว่างก็เฮ็ดคลิปครับ <laughs> อยากได้เงินเขานะครับเฮ็ดจั่งใดได้ นี่ครับ กินฝรั่งไปแล้วหน่อยหนึ่ง
Wow.
พริกเกลือมันเหลือครับ ก็เลย เปลืองจักหน่อย จวง <laughs> สุดยอดเลยส้ม <laughs> ก็บ่ส้มหลายครับ ออกหวานๆ บ่ส้มหลาย แต่กัดคำแรกมันก็ยังเปรี้ยวๆเนาะ ครับ ฟันออกแล้วครับ ฟังผมสางออก ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ก็มา หาคอนเทนต์ลง มีหยังก็ให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับ ก็ผู้เก่าผู้ใหม่ก็สิสนับสนุนกันไป ส่งกำลังใจให้กันครับ ผ่านไปด้วยกัน จับมือด้วยกันไปด้วยดี ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ใดอยากได้บักเฟืองมาเอาเด้อครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ